สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโลกทุกนะคะ วันนี้ดิฉัน ใน episode นี้ดิฉันอยากจะมาพูดถึง กระแสที่แบบว่า ทั้งโลกอะทั้งโลกแบบว่า กำลังอินกับกระแสนี้มาก นั่นคือกระแส พลังความคิดบวก ซึ่ง จริงๆแล้วพลังความคิดบวก มันดีนะคะ มันดี อันดับแรกเลยคือมันทำให้เรามีความสุข สอง เท่าที่ศึกษามามันก็คือมันจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ ในชีวิตเราได้ นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ นั่นถึงมีคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยจาก กระแสความคิดบวกนะคะ ดิฉัน ไม่ได้ ต่อต้าน กระแสความคิดบวก และ เป็นผู้ที่ ได้รับผลกระทบและก็ เป็นผู้ที่พยายามมากเลยค่ะ พยายามมากจริงๆค่ะ มากจริงๆ พยายามมาก เพราะว่า ถูกคน ถ้าถ้าจะเอาให้เวอร์นะคะ ถูกคนประนามหยามเหยียดว่าเป็นคนคิดลบ สมองมีแต่เรื่องลบลบดึง ซึ่งก็จะดึงดูดเอาแต่สิ่งไม่ดี สิ่งลบๆ เข้าสู่ครอบครัว เข้าสู่ชีวิต อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน อยากจะบอกว่า มนุษย์ทุกคน ต้องการที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ในการที่เขา มีความคิดแบบนั้น คุณลองคิดสักนิด ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ และโดยธรรมชาตินะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ โดยธรรมชาติของมนุษย์ สมองของมนุษย์จะเปิดโหมด คือโหมด ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว คือ การคิดลบ มันเป็นการเอาชีวิตรอดในทางหนึ่ง เป็นการป้องกันปัญหา เป็นการหาวิธีแก้ปัญหาล่วงหน้า แต่ทีนี้ ก็จริง ก็จริงว่า ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆ เราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ดิฉันก็พยายามนะคะ พยายามมากอะ พยายามจนรู้สึกว่า ชีวิตไม่มี ไม่มีความสุข เพราะ ในในความพยายามคุณนึกออกไหมคะ ในความพยายามคุณจะรู้สึก ในการที่คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าคุณผิดที่คุณทำไม่ได้ ยิ่งกลัวใช่ไหมคะ แบบว่า เมื่อเราคิดบวกไม่ได้เราคิดแต่เรื่องลบ เรามีแต่ความวิตกกังวลอ่ะ เออตายแล้ว แล้วเราเป็นอย่างนี้ มันก็ยิ่งจะเกิด มันยิ่งทุกข์ ดิฉันก็ยิ่งทุกข์ ทุกข์เข้าไปอีกค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ความคิดของคุณน่ะไม่เท่าไหร่นะ ความคิดไม่ได้ทรงพลังมากมาย เท่าความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่คุณรู้สึก นั่นแหละคือตัวเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่มาทำให้ทุกสิ่งที่คุณคิดนั้นเกิด เกิดได้ง่ายขึ้น นะคะ ทีนี้ก็จะย้อนกลับมาตรงที่ธรรมชาติของมนุษย์ จะคิดลบอยู่แล้ว นั่นแปลว่าดิฉันไม่ได้ผิดธรรมชาติ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจ แต่ว่าการคิดลบมันก็ทำให้ชีวิตเราไม่ไปไหน ไม่ไปไหน ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณก็ต้องคิดบวก ซึ่ง ในครั้งนี้หมายถึงว่า ต้องมีการฝึกนะคะ บางคนก็หลายปีเลยนะคะ ถึงจะทำได้อย่างนั้น การคิดบวกมันดี มันมีความสุข มันดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เสียงหัวเราะ ในบาง episode ที่คนเขาเอามา เอามาลงนะคะ กูรูต่างๆ ถึงขั้นใช้คำว่า ถ้ามีความสุขไม่ได้ ก็มั่งคั่งไม่ได้ โอ้ดิฉันเห็นแล้วดิฉันก็ตกใจอ่ะ นี่แหละคือการตื่นรู้ของดิฉัน พยายามมากเข้าไปอีก พยายามมากเข้าไปอีก ที่จะมีความสุข แต่มีอยู่วันหนึ่ง คือเมื่อวานนี้ มันเป็นวันพระเนาะ ดิฉันก็พยายามที่จะเป็นคนดีแหละค่ะ ก็พยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ อยากจะบอกว่าการนั่งสมาธิของดิฉันนี่คือการนั่งดู คือการนั่งดูจิตของดิฉัน ดูความคิดของตัวเองแค่นั้น แต่ปกติในการนั่งก็จะแบบนั่งได้ไม่นาน แบบเบื่อแบบอะไรก็ว่าไป แต่เมื่อวานนี้เป็นวันที่นั่งแล้วรู้สึกเย็น เย็นและ อยากนั่งต่อ แต่แต่แต่ไม่ถึงขั้นปิติอะไร นะ ก็เลยนั่งต่อไป แล้วก็ มันเงียบอะมันเงียบมากเลย ได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง ตลอด แล้วก็ แวบหนึ่งมันมี เอ่อ เรื่องที่คุณลอนดาเบิร์ซึ่งเขาคุณลอนดาเบิร์นี่เขาก็เป็นเจ้าแม่ของพลังความคิดบวกนะคะ เขาเล่าว่า เขาก็ไม่ได้ต่อต้านความคิดลบ นะคะ เขาบอกว่า เขาเปิดประตูความ ไม่ใช่สิเขาเปิดประตูต้อนรับ และโอบกอดความคิดลบของเขาประดุจดั่งเพื่อนเก่าที่มาเยือน ดิฉัน ความคิดลบ ก็ไม่เห็นจะ เป็นไรอ่ะก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสัจธรรม ชีวิตมนุษย์ก็มีขั้วบวกขั้วลบดีชั่วอยู่แล้ว ความคิดลบก็เป็นอีกหนึ่งความคิด เมื่อมันเกิดขึ้น แล้วเราจับมันได้ ก็ให้ได้รู้ว่าว่าตอนนี้ตัวเองยังเป็นตัวเองคิดลบอยู่ ก็บอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ใช้มือ ตบที่หัวใจตบเบาๆที่หน้าอกด้านซ้ายของตัวเอง ไม่เป็นไรนะมณีการ คิดลบก็ไม่เป็นไรตอนนี้เธอก็ รู้รู้แล้วนี่ว่าเธอคิดลบ อืมคิดลบก็คือความคิดชนิดหนึ่ง ซึ่งมันเกิดขึ้นในหัวสมองของคนเราได้ เออก็ต้อนรับมัน ต้อนรับมันประดุจดังเป็นอาคันตุกะผู้มาเยือน อย่าผลักไสอย่าต่อต้าน ยิ่งคุณผลักไสเขาเท่าไหร่นะคะ พลังแห่งความคิดบวกบอกว่ายังไงคะ ถ้าคุณโฟกัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะขยายมากขึ้น คุณผลักไสพยายามผลักไสพยายามต่อต้านโฟกัสไหมคะ โฟกัสนะคะ โฟกัสนะคะ เพราะฉะนั้นก็แค่รับรู้โอบกอดเขา แล้วก็พูดกับเขา พูดกับจิตใจของตัวเองถ้าเป็น กลุ่มพลังความคิดบวกก็จะบอกว่า พูดกับจิตใต้สำนึกของตัวเองค่ะ แต่สำหรับเรา เอาภาษาชาวบ้าน พูดกับจิตใจตัวเองค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แล้วสักพัก เขาก็จะจากไป เขาจากไป ด้วยความยินยอมพร้อมใจ ที่จะไป ไปแบบเหมือนควันไฟ ค่อยๆลอยละล่องไป และถ้าการไปแบบนี้เป็นการไปแบบยินยอมพร้อมใจ เขาก็จะไม่ค่อยวนเวียนกลับมาอีกนะคะ แต่ถ้าคุณไปผลักไสต่อต้านเตะ ทั้งผลักทั้งเตะ เขาจะไป แต่สักพักไม่นานมันจะวนเวียนกลับมาอีกค่ะ ความคิดนี้และหลายๆความคิดก็จะวนเวียนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นโอบกอดเขา ประดุจดั่งเขาเป็นอาคันตุกะผู้มาเยือน พูดกับเขา ดูแลเขา เธอทุกข์เหรอ เธอคิดเรื่องนี้เหรอ ก็เหมือนกับพลังความคิดบวกที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เกิดความคิดที่ไม่ดีหรือเหตุการณ์ที่ไม่ดี ให้เรากลับมาตีความหมายใหม่ อันนี้เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือถามใจตัวเอง เธอทุกข์เหรอ เธอทุกข์เรื่องอะไร อ๋อ ถ้าทุกข์เรื่องลูกเหรอ มัน อ๋อ ก็เป็นธรรมดาแหละ เพราะว่าเธอเป็นแม่เนาะ เออ เธอเป็นแม่ เธอก็ต้องห่วงลูก แต่ทีนี้เธอก็ต้องคิดว่าลูกเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา มีเส้นทางชีวิตที่จะไปของเขา และลูกทุกคนในโลกใบนี้ เขายังอยู่กันได้เลย แล้วทำไมลูกของเธอจะอยู่ไม่ได้ล่ะ เขาก็คือคนเก่งคนหนึ่ง เราก็พยายามหาคำตอบมา support จิตใจของตัวเองค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆ ความคิด ความกลัว ความวิตกกังวลนั้น มันจะค่อยๆหายไป และพอมันหายไปนะคะ มันจะเป็นการหายไปที่ค่อนข้างถาวรนะคะ ถาวรและไม่ค่อยกลับมาอีก มันจะไม่เหมือนกับการที่เราไปบังคับไปต่อต้านให้เลิกคิด หยุดคิด อ่า หยุดได้ห้านาทีอามาอีกแล้ว หยุดสิบนาทีอามาอีกแล้ว สรุปกูก็ต้องตกเป็นทาสมึงอยู่อย่างนี้นะคะ นี่คือในมุมมองของคนที่คิดลบและหาวิธีแก้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าต่อต้านเขา อย่าผลักไสเขา อ้าแขนรับ โอบกอดเขา ประดุจเป็นอาคันตุกะผู้มาเยือน คุยกัน ทุกตรงไหน เศร้าตรงไหน กังวล วิตกกังวลตรงไหนนะคะ แล้วก็หาเหตุผลมา support ตรงนั้นนะคะ แล้วเราจะอยู่ได้ ถามว่ายาสำคัญไหมสำคัญอยู่ค่ะ อย่างน้อยๆช่วงที่เรายังทำไม่ได้ค่ะ ก็ต้องใช้ยา แต่การใช้ยา มันต้องมีกำหนด และมันต้องมีเป้าหมายว่าเราจะใช้ถึงตรงไหนนะคะ คุยกับแพทย์ส่วนตัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณคันที่สุดนะคะ ในการจากลาของความคิดลบนะคะ ให้การให้เป็นการจากลาด้วยดี อย่าต่อต้าน อย่าทำร้ายเขานะคะ อย่างที่บอกให้คิดซะว่าเขาเป็นอาคันตุกะผู้มาเยือน และพยายามหาเหตุผลมา support ในความทุกข์นั้น ในความคิดลบนั้นนะคะ ถ้าเราหาเหตุผลมา support ได้ ทุกอย่างจะจบได้ด้วยดีไม่มีเจ็บค่ะ ส่วนตัวของดิฉันในบางครั้ง ดิฉันจะมีปัญหาแต่อยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลูกแค่นั้นแหละค่ะ ซึ่งในบางครั้งถ้าดิฉันหาเหตุผลมา support ไม่ได้ ลืมไม่ลงเอาไม่ออก ดิฉันก็จะบอกว่าเอานะ เขาอย่างน้อยเขาก็มีเทวดาประจำตัวเขาอยู่แหละ และท่านเทวดาประจำตัว อันนี้เรื่องจริงนะคะ ทุกทุกท่าน ทุกๆคนจะมีเทวดาประจำตัว มีพ่อโลกแม่จักรวาลอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เมื่อคิดดังนั้นก็จะโล่งว่าเออ อย่างน้อยเขาก็มีเทวดาประจำตัวเขาที่จะคอยดูแลอบรมสั่งสอนเขา ดิฉันก็จะคิดแบบนี้นะคะ และในที่สุดความคิดลบนั้น มันก็จะกลายเป็นควัน และค่อยๆลอยไปแบบจางๆ แล้วเราก็จะจะลืมมันไปมันไป แต่ว่ามันก็จะมีแวบมาบ้างนะคะ แต่มันไม่บ่อย มันจะไม่เหมือนกับการต่อต้าน ถ้าคุณต่อต้านมันนะคะ สักพักหาไม่เกินสิบนาที กลับมาอีกแน่นอน เจอกันแน่นอนเลยค่ะ